มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มสิงคโปร์ถูกรางวัลที่หนึ่งไอ้ไข่มาถวายวัดดัง หลังให้โชคมาสี่งวดติดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่วัดสว่างอารมณ์แคแถวตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ครอบครัวของนายวายซีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์นะคะ ที่เคยมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ แลกธนบัตรกับกุมารน้องก้าวเลิฟเลิฟ แล้วนำธนบัตรที่แลกไปซื้อลอตเตอรี่ที่สิงคโปร์นะคะ ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งของประเทศสิงคโปร์ค่ะ รับเงินไปหลายสิบล้านบาท วันนี้ได้พาครอบครัวแล้วก็เพื่อนสนิทนำไอ้ไข่แล้วก็ขนมน้ำแดงหนึ่งร้อยโหลแล้วก็ผลไม้หลากหลายชนิดนะคะ และนำประทัดจำนวน สองหมื่น นัด ติดมือมาจุดถวายให้กับวัดสว่างอารมณ์อีกด้วยค่ะ จากการสอบถามนายวายซีนะคะ ได้เปิดเผยว่าวันนั้นตนเองได้นำไอ้ไข่ขนาดบูชาสูง หนึ่งจุดห้า เมตร เนื้อโลหะ ลักษณะยืนประนมมือ มวยผมจุก มูลค่ารวม สามแสน บาท นำมาถวายให้กับวัด เนื่องจากตนเองนั้นเคยมากราบไหว้กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟ แล้วโชคดีกลับไปถูกรางวัลที่หนึ่งของสิงคโปร์ จึงตั้งใจนำไอ้ไข่มาถวายอาจารย์แป๊ะค่ะ เพื่อตั้งไว้ที่วัดสว่างอารมณ์ให้บรรดานักเสี่ยงโชคได้เข้ามากราบไหว้ขอพร ทั้งนี้ได้นำไอ้ไข่เช่ารถตู้อันผาดมาถวายนะคะ พร้อมกับเครื่องเซ่นไหว้แล้วก็ประทัดมาจุดถวายประเดิมก่อนที่จะให้สาธุชนแล้วก็นักเสี่ยงโชค ได้มาขอโชคลาภกัน พร้อมนี้นายวายซีนะคะ ยังนำหางประทัดที่จุดถวาย ออกมาโชว์ให้กับสาธุชนที่เรียกร้องต้องการเห็นก็คือเลขสองหกค่ะ นายวายซีเปิดเผยว่าแต่ก่อนครอบครัวยากจนนะคะ เคยเป็นเด็กวัด ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเจในประเทศสิงคโปร์มาก่อน รู้ว่าความจนความรวยเป็นอย่างไร กว่าจะมาทำธุรกิจเล็กๆ นำเข้าส่งออกให้กับประเทศไทย ล้มลุกคลุกคลานเกือบเอาตัวไม่รอดค่ะ เตรียมตัวปิดธุรกิจในช่วงเกิดโควิด มาติดอยู่ในประเทศไทยไปไหนไม่ได้ จึงมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์ ขอโชคลาภจากวัดทุกองค์ มาสิ้นสุดที่กุมารทองน้องก้าวเลิฟเลิฟนะคะ และธนบัตรกับน้องก้าวโดยไม่คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีพอกลับประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็นึกได้ว่าได้ธนบัตรมา จึงนำไปซื้อเลขท้ายในธนบัตรไม่น่าเชื่อว่าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ จึงนำของมาถวายและขอสมัครเป็นลูกศิษย์อาจารย์แป๊ะ ซึ่งทำให้ครอบครัวลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง หากมาเมืองไทยทุกครั้งจะต้องมาขอพรค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ สาธุชนที่มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดต่างฮือฮา มาขอเลขประทัดที่นายวายซีนะคะ ก็คือเลขสองหก นอกจากเลขประทัดแล้ว นักเสี่ยงโชคยังไปรุมล้อม ที่ทะเบียนรถอันผาสีขาวของนายวายซีค่ะ หมายเลขทะเบียนรถ เก้า กไก่ลจุฬาสองหนึ่งแปดสอง กทม และเวลาที่นำไอ้ไข่ขึ้นตั้งประกอบพิธีก็คือ ศูนย์เก้าจุดสี่ห้า นาที โดยแผงลอตเตอรี่นั้นถูกบรรดาเซียนหวยต่างหาซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับไอ้ไข่ไปหมดแล้วค่ะ สำหรับไอ้ไข่ที่นายวายซีนำมาถวายที่วัดสว่างอารมณ์นั้นอาจารย์แปะได้ประกอบพิธีเบิกเนตรแล้วนะคะ และตั้งชื่อไอ้ไข่สามนคร วัดสว่างอารมณ์ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ